ช่วงชวนชิม ชวนดื่ม ชวนใช้กับ อี พี พี
โอ้โหคุณผู้ชมครับเดี๋ยวนี้ต้องบอกตรงๆนะไปจังหวัดไหนที่บอกว่าร้อนลองมาอุทัยธานีครับร้อนจริงๆแต่ก็บอกมีวิธีแก้ถ้าอยากได้อะไรเย็นๆเนี่ยให้มาร้านนี้เลยนะร้านเย็นคอฟฟี่สวัสดีครับคุณเอ็กซ์
สวัสดีครับพี่ติครับ
เขาบอกเข้ามานี่รู้สึกเย็นขึ้นเลย
โอ้เย็นครับร้านเราแอร์เย็นแล้วก็มีเครื่องดื่มเย็นๆให้เลือกเพียบเลยครับพี่
โอ้โหแล้วเวลาจ่ายตังค์ผมจ่ายเป็นเงินเย็นได้ไหม
อ๋อผมขอเป็นเงินบาทดีกว่าครับพี่ครับ
<laughs> ถ้างั้นวันนี้มีอะไรแนะนำคลายร้อนบ้างฮะ
ผมแนะนำเป็นชาเขียวถั่วแดงปั่นแล้วกันครับคือเราจะใช้ผงชาเขียวมัทฉะแท้จากญี่ปุ่นผสมกับน้ำเชื่อมนมสดน้ำแข็งแล้วก็ปั่นรวมกันเทใส่ถ้วยใสคนไทยผลิตมั่นใจคุณภาพครับ on top ด้วยถั่วแดงกวนทานคู่กับโรตีกล้วยหอมพร้อมไอศครีมเย็นๆเลยครับพี่
แวะมาร้านนี้ได้เลยคือร้าน
เย็นคอฟฟี่ครับผมตั้งอยู่ถนนมหาราชซอยสองสังเกตง่ายๆก็คือหลังศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับ
วันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์ อี พี พี นะครับมอบให้ทางร้านใช้หนึ่งชุดเลยนะครับปกติซื้อถ้วยร้านไหนฮะ
ครับ อุดมพาณิชย์ครับผม
อ๋อร้านพี่พรเดี๋ยวไปมอบโชคเลยครับวันนี้ครับมาร้านอุดมพาณิชย์อุทัยธานีนะครับมามอบช่วยกับพี่พรเพราะว่า
มีสแตนของพี่ตี๋อ้วนและมีสินค้าของ อี พี พี ค่ะ
รับไปเลยครับ สองพัน บาท
ขอบคุณค่ะ
อี พี พี บรรจุภัณฑ์สะอาดใช้ดีมีคุณภาพ
โอ้โห
พี่ตี๋อ้วนคะ
ฮะ
เป็นไรอะ
อ๋อพี่กำลังนึกถึงเนี่ย
น่ารักอะขี้อ้อน เอาใจถึงไม่โดนใจก็ยังไม่เช
อ่ะอ่ะ <laughs> พอแล้วนี่อยู่นี่ค่ะ
รู้แล้วไงก็ตัวจริงอยู่นี่ไงพอเห็นตัวจริงปุ๊บพี่ก็เลยนึกถึงภาพชื่อเพลงเลยนะ
Limited Edition ค่ะ
Limited Edition เพลงนี้แบบจังหวะแบบมันมากเลยแบบว่าพอฟังปุ๊บต้องเต้นเลยเนาะย้ายมาร้องเพลงแนวแบบนี้ยากไหม
ค่ะ ก็ไม่ยากค่ะ เพราะว่าชอบเต้นอยู่แล้ว
แต่พี่ว่าเพลงนี้น่าฟังนะแล้วคุณผู้ชมต้องเขาเรียกว่ามาแรงเลยนะเพลงนี้แล้วใน YouTube ก็พิมพ์คำว่า
Limited Edition ค่ะ
ว่าแต่ว่ามาหาพี่วันนี้มีอะไรปรึกษาจ๊ะ
ค่ะ โอ้ยก็นี่ค่ะ อยากปรึกษาเรื่องหมาค่ะ
หึเรื่องหมาทำไมอ่ะ
จะเลี้ยงหมาค่ะ
เลี้ยงหมามันมีหลายพันเลยนะมันคือมีต้องมีตังค์หลายพันน่ะบางตัวห้าหกพันเจ็ดแปดพันน่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ราคาค่ะ แต่หมายถึงว่าสายพันธุ์อย่างหนูว่าชอบพันธุ์ปัก
อ๋อ
ที่หน้าย่นย่น
หมาพันปักไม่ต้องไปซื้อหรอกเดี๋ยวพี่ให้ตัวหลังบ้านพี่มีเออ
จริงเหรอคะ หมาพันธุ์ปักเนี่ยนะคะ
เออพี่ให้ไปเลยเอาไปเลยพี่ขี้เกียจไว้แล้วโอ้โหอยู่มา
พี่ไม่เลี้ยงแล้วเหรอ
อยู่โอ้โหอยู่มาหลังบ้านตั้งนานแล้วก็นี่เกะกะด้วย
โอ้ดีเลย เออเหรอเอามาให้หนู
เออไม่เห่าเลยนะตัวเนี้ยเดี๋ยวไปเอาให้เอาหมาพันเอออยากได้นะ
จริงเหรอเออดีจังเลย จะได้ไม่รบกวนคนข้างบ้าน
อ่ะนี่เอาไปเลยอยู่หลังบ้านแล้วพี่ไว้เนี่ยเกะกะเอาไปเลยอ่ะ
เลย
อ้าวทำไมอ่ะ
นั่นน่ะไม่ใช่หมาพันปักอะ
อ้าวนี่อะไร
หมา
แล้วนี่อะไร
ปลัก
แล้วมันทำอะไรกันอยู่
พันปัก
นี่ไง
ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่หมาพันปักธรรมดานะหมาพันปักพ่วงด้วย
ใช่ปลั๊กนี่ไม่ใช่ปลั๊กธรรมดานะปลั๊กนี่ทำพิธีมาแล้ว
ค่ะ ยังไงคะ
ปลั๊กพ่วง
โอ้
ทำมาแล้วนะไม่เอาเหรอเห็นบอกวันนี้อยากกินเลยนะ
โอ้ค่ะ น้ำพริกอ่องค่ะ
โอ้สบายเนี่ยพี่ก็เตรียมไว้แล้วน้ำพริกอ่องมีมะเขือมีอุ้ยเยอะแยะไปหมดเลย
แต่ ทำเป็นด้วยเหรอคะ
โอ้ยปกติซัวอ่องอะเจ้า
<laughs>
ช่วงเพื่อนกันมาทำกิน สนับสนุนโดย อย่าทิ้งถุง อี พี พี มีค่าใบละสองบาทใช้แลกซื้อสินค้า อี พี พี
นี่เลยวันนี้มาทานน้ำพริกอ่องกันคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้ครกแล้วนี่ถ้าเรามีเครื่องปั่นอยู่ที่บ้านแบบนี้นะเราก็เอาของทุกอย่างลงมาปั่นเลยมีหอมแดงเทลงไปแล้วก็มีมะเขือเทศแล้วเราก็มีนี่พริกแดงอันนี้ต้องเอาไปแช่น้ำก่อนจากนั้นเราก็ใช้พริกแกงแดงเดี๋ยวนี้เขามีสำเร็จและสบายเผ็ดมากเผ็ดน้อยเราก็ใส่ลงไปแบบนี้คราวนี้เราก็จะมาปั่นแล้วปั่นไปก็ไม่รู้อ่ะไปไป
มะเขือเทศ อันนี้เป็นพริก เอากดแล้วมันปั่นอย่างนี้เลย
อ่านี่นี่เนี่ยใช้เครื่องปั่นอาหารอเนกประสงค์เนี่ยสืบายเลยแค่นี้เองพี่ก็ได้น้ำพริกอ่องแล้วเอาละทีนี้เราได้ปุ๊บเราก็มาติดเตาแล้วนะเราก็จะใส่น้ำมันลงไปนิดนึงอันนี้เวลาน้ำมันพืชเห็นสีเข้มเงี้ยไม่ต้องกลัวนะเขามีเบต้าแคโรทีนดีต่อสุขภาพ
อ ม อ่ะ ค่ะ
เธอใช่เธอรักเธอเด็ดเธอ limited edition หน้าเป๊ะหน้าหล่อหน้าใสหน้าเก็บเอาไว้ที่บ้านจัง อยากทอดผ้าป่าเมื่อกี้แต่ว่าตอนเนี้ยอยากทอดสะพาน
ผู้ตายจะตักกินก่อนแขกรับเชิญนี่น้ำพริกอ่องนี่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 นี
รีบเลยนะรีบเข้ามาจีบ
โอ้ขอบคุณค่
่
ไม่ได้การ
ะ
อย่าให้ฉันต้องใช้กำลัง
ขอบคุณน้องหนิงมากที่มาร่วมรายการกับเรานะครับแต่ว่าก่อนกลับนะฮะเรามีถ้วย
ขอบคุณเหมือนกันค่ะ
อี พี พี เพชรไดมอนด์นะครับมอบให้หนึ่งกระเช้า
เย่
ผลิตภัณฑ์รวมทางรายการมอบให้อีกหนึ่งชุดนะครับแล้วก็ป้ายที่หนึ่งนะครับตรงนี้เป็นถ้วย อี พี พี เพชรไดมอนด์นะครับป้ายที่สองเป็นกล่องใส อี พี พี เลือกดีๆเนี่ยได้เครื่องทำแซนด์วิชสะดวกใช้ง่ายอ่าทำอาหารเช้านะเปิดปุ๊บอบปั๊บได้เลยสะดวกแต่ถ้าเกิดเลือกผ้านี่เปิดปุ๊บอบปั๊บเหมือนกันแต่เป็นตะแกรงปิ้งปั๊บปุ๊บปุ๊บหาเตาปิ้งเอาเอง้
โอ้ยกำลังอยากได้เลย อ่าค่ะ โอ ย
หนึ่งหรือสองดีจ๊ะ
เอาหนึ่งแล้วกันค่ะ
หนึ่งนะเอามาดูครับถ้วยเพชรไดมอนด์นะครับจะได้หรือเปล่าเครื่องทำแซนด์วิชหนึ่งสองสามชึงตะแกรงปิ้งนะฮะ <laughs> ถ้าเกิดว่าเลือก
เปลี่ยนใหม่ได้ไหม
หมายเลขสองจะได้เครื่องทำแซนด์วิชนะฮะอ่ะ
อ่า
มอบให้น้องหนิงนะฮะไปหาที่ปิ้งเอาเองนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ลองดูว่าตรงไหนมีเตาก็ยืมก็ได้นะครับ
เอาไว้ปิ้งปลาหมึกนะคะอย่างนี้
ฝากผลงานหน่อย
ค่ะฝากเพลง Limited Edition ไว้ด้วยนะคะ
อ่า
เอ็ม วี ก็ออกแล้วฝากติดตามกันด้วยค่ะ
ร่วมสนับสนุนโดย
น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่หอมทุกหยดได้รสงาแท้
วุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อย
น้ำมันพืชหยกมีหยกติดครัวแล้วคุณจะติดใจ
เครื่องใช้ไฟฟ้าออตโต้หนึ่งทางเลือกเพื่อคุณ ช่วงต่อเตี๋ยวเดี๋ยวเดียวอร่อยกับฟ้าไทย
คุณผู้ชมครับเวลาผ่านมาแถวแบริ่งเนี่ยนะครับผมเนี่ยได้กลิ่นหอมก๋วยเตี๋ยวเนื้อของร้านในหมี่ทุกครั้งเลยสวัสดีครับคุณก๊อฟ
ครับ สวัสดีครับ
ก๋วยเตี๋ยวเราอร่อยเพราะอะไร
อร่อยเพราะว่าเราเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างอย่างดีครับอย่างเนื้อสดเนี่ยเราหมักอย่างดี
ครับ ครับ
เนื้อตุ๋นเราเลือกใช้เนื้อส่วนท้องอย่างดี เตรียมพร้อมหมักในกับเครื่องปรุงเนี่ย
ครับ
ต้มลงไปแล้วก็ละลายเครื่องปรุงไปเนี่ยละลายไปกับน้ำคือเอาเนื้อลงไปต้มในน้ำซุปเลย
โอ้ คุณผู้ชมต้องลองมาชิมดูนะครับร้านในหมีเนี่ยฮะอยู่ที่ไหนครับ
สุขุมวิทร้อยเจ็ดครับอยู่ซอยแบริ่งอยู่ระหว่างซอยสามสิบสองกับสามสิบสี่ครับ
วันนี้ผมก็มีนะครับผลิตภัณฑ์น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปฟ้าไทยนะครับ
ครับผม
ให้เอาไว้ทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยขายดีๆเฮงๆรวยๆนะครับ
ครับครับ
ปกติซื้อเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวที่ไหนฮะ
ซื้อที่ร้านต้นปอครับอยู่ที่ตลาดสำโรงครับผม
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปโยนเต๋าล่าทองกับฟ้าไทยครับมาถึงแล้วครับร้านต้นปอนะฮะสวัสดีครับพี่คมสัน
สวัสดีครับพี่ตีครับ
วันนี้พี่มีโอกาสนะครับโยนเต๋าขึ้นฟ้าล่าทองกับฟ้าไทยนะครับโดยต้องเลือกน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปสามรสชาตินะครับ
ครับผม
สีฟ้านี่น้ำใสนะฮะสีเขียวเนี่ยน้ำข้นนะครับและสีน้ำตาลคือน้ำพะโล้
ครับผม
เลือกสีอะไรครับ
เลือกเป็นสีเขียวน้ำข้นแล้วกันครับ
สีเขียวน้ำข้นถ้าโยนออกมาตรงนะครับรับทองคำหนักหนึ่งสลึงถ้าโยนพลาดเอาทองม้วนไปนะสีเขียวนะ
ครับ
สีเขียวสีเขียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วันนี้พี่คมสันนะครับโยนตรงที่เลือกไว้นะครับรับไปเลยนะครับทองคำหนักหนึ่งสลึงจากผลิตภัณฑ์ฟ้าไทย
เย้
สนับสนุนโดยน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปฟ้าไทยอร่อยสะดวกประหยัด